สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าในวันนี้ที่หนุนใจซึ่งกันและกันนะคะ อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ 145 ข้อที่ 8 ถึง 9 และข้อที่ 13 ขอไปจนถึงข้อที่ 20 วันนี้อาจจะหนุนใจซึ่งกันและกันในหัวข้อที่บอกว่าพระเจ้าทรงรักและเอ็นดูเรา พระคำพระเจ้านะคะ ข้อที่ 8 และ 9 ได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้าทรงพระเมตตากรุณาทรงกลิ้วช้าและมีความรักมั่นคงอย่างอุดม พระเจ้าทรงดีต่อทุกคน และความรักเอ็นดูของพระองค์มีอยู่เหนือพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ ข้อ 13 ขอนะคะ ไปถึงข้อที่ 20 พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อตามพระวจนะทั้งสิ้นของพระองค์ และทรงพระเมตตาตามกิจการทั้งสิ้นของพระองค์พระเจ้าทรงชูทุกคนที่กำลังจะล้มลง และทรงยกทุกคนที่โน้มตัวลงให้ลุกขึ้น นัยน์ตาทั้งปวงมองดูพระองค์ และพระองค์ประทานอาหารให้ตามเวลา พระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์ทรงให้สัตว์โลกทุกอย่างอิ่มตามความปรารถนา พระเจ้าทรงชอบธรรมตามทางทั้งสิ้นของพระองค์ และทรงเอ็นดูในการกระทำทั้งสิ้นของพระองค์ พระเจ้าทรงสถิตใกล้ทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ ทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ด้วยใจจริง พระองค์ทรงโปรดตามความปรารถนาของบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์ พระองค์ทรงฟังเสียงร้องทูลของเขาด้วย และทรงช่วยเขาให้รอด พระเจ้าทรงสงวนทุกคนที่รักพระองค์ไว้ แต่บรรดาคนอธรรมพระองค์จะทรงทำลายพระคัมภีร์ที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทำให้เราเห็นถึงความรักของพระเจ้านะคะ พระเจ้าทรงรักและเอ็นดูเรา ในข้อที่ 8 ข้อที่ 9 พระคัมภีร์ให้เราเห็นถึงความรักของพระเจ้าบอกว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่เมตตากรุณา และพระองค์ทรงกลิ้วช้ามีความรักที่มั่นคงและอุดมต่อเราทั้งหลาย และพระเจ้านั้นทรงแสนดีนะคะ ทรงดีต่อทุกคนและรักและความรักเอ็นดูของพระองค์ก็มีอยู่เหนือพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์นะคะ เมื่อเราพูดถึงความรักของพระเจ้า เรารู้ว่าพระเจ้านั้นรักเรามากๆเลยนะคะ เรารู้ว่าพระเจ้านั้นทรงห่วงใยเราทั้งหลาย เรารู้ว่าพระเจ้านั้นทรงสัตย์ซื่อที่จะรักเราอย่างไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อเราหวนคิดถึงชีวิตของเราเมื่อช่วงเวลาที่ผ่านมา เรารู้ว่าทุกๆวันของเรานั้นมีความรักของพระเจ้าอยู่ภายในทุกๆวันเสมอเสมอ และความรักของพระองค์นั้นก็ไม่เคยที่จะเปลี่ยนแปลงไป หลายครั้งเราอาจจะมีความอ่อนแอนะคะ เหมือนในข้อที่ 14 บอกว่า พระเจ้าทรงชูทุกคนที่กำลังจะล้ม หลายครั้งเราอาจจะมีความอ่อนแอ หลายครั้งเราอาจจะล้มลง หรือกำลังจะล้มลง แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นถึงพระคุณและความรักของพระเจ้านั่นก็คือว่า พระองค์ทรงรักเราและพระองค์ก็ทรงชูเราขึ้น พระองค์ทรงโน้มตัวของคนที่กำลังจะล้มลงให้ลุกขึ้นนะคะ พระองค์รักเราทั้งหลาย เมื่อเรามองดูความรักของพระเจ้าเราจะพบว่าทุกๆวันเรามีชีวิตอยู่ได้นั้นก็เพราะว่ามีความรักของพระองค์สถิตอยู่กับเรา ฉะนั้นเราจึงรู้ว่าพระหัตถ์ของพระเจ้านั้นพร้อมที่จะยื่นเข้ามาเพื่อที่จะนำเราทั้งหลาย พระองค์ทรงมีนัยตาที่มองเห็นเราทั้งหลาย พระองค์ไม่เคยที่จะ เราไม่เคยที่จะละสายตาพระองค์ไป พระองค์ไม่เคยที่จะ หลับไหลไป แต่พระองค์ทรงมองดูเราใส่ใจในทุกๆวันทุกๆเวลาและทุกๆกิริยาของชีวิตเรา นั่นเพราะว่าพระองค์ทรงรักและทรงเอ็นดูเราทั้งหลายนะคะ พระเจ้า ให้เราเห็นชัดเจนเลยนะคะว่าพระองค์ทรง ห่วงใยเราจริงๆ ฉะนั้น พระเยซูจึงเสด็จมาและทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขน เพราะความรักและความเอ็นดูที่พระองค์มีต่อเรา พระองค์ไม่ปรารถนาที่จะให้คนหนึ่งคนใดนั้นต้องพินาศเลย พระองค์ปรารถนาให้เราทั้งหลายได้รับความรอด ปรารถนาให้เรานั้นตอบสนองความรักของพระองค์โดยการเชื่อฟังและยำเกรงพระองค์ โดยการเลือกที่จะเชื่อในพระเยซูคริสต์ พระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่ยอมตายบนกางเขนเพื่อไถ่บาปเรา ฉะนั้น ในข้อที่ 19 นะคะ ในข้อที่ 18 จึงบอกว่าพระองค์สถิตใกล้ทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ พระเจ้าต้องการให้เราทุกๆคนนั้น ร้องทูลต่อพระองค์ นั่นหมายถึงปรารถนาให้เราที่จะยอมรับพระองค์ ยอมรับการช่วยกู้ ยอมรับการช่วยเหลือ ยอมรับว่าเราอ่อนแอ และพระเจ้านั้นทรงเข้มแข็ง และพระองค์ช่วยเราได้ ฉะนั้นพระองค์ทรงมีพระสัญญาในข้อที่ 19 บอกว่า พระองค์จะทรงโปรดตามความปรารถนาของผู้ที่ยำเกรงพระองค์ เพราะคนเหล่านี้ที่ยำเกรงพระองค์นั้น เขาปรารถนาที่จะมีชีวิต ที่พระเจ้าพอพระทัย ฉะนั้นพระเจ้าจึงโปรดหรือว่าจึงนำเขาตามความปรารถนาของเขา นำเขา ตามความปรารถนาของเขา เพราะว่า เขายำเกรงพระองค์ ฉะนั้นเราทั้งหลายที่ร้องทูลพระเจ้าเราคือคนคนนั้นที่ยำเกรงพระเจ้า เราคือคนคนนั้นที่ปรารถนาที่จะ รับการช่วยเหลือ การช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้านะคะ ฉะนั้นพระองค์จึงสัญญาในข้อที่ 20 บอกว่า พระองค์จะทรงสงวนทุกคนที่รักพระองค์ไว้ แต่บรรดาคนอธรรมหรือคนที่ไม่ยอมรับพระองค์ คนที่ไม่ยอมที่จะร้องทูลพระองค์นั้น พระองค์จะทรงทำลายเขา พระองค์ไม่ได้ทำลายเพราะพระองค์เกลียดชังเขา แต่เนื่องด้วยเขาไม่ได้ตอบสนองความรักของพระเจ้า เขาจึงไม่สามารถรับการช่วยกู้จากพระเจ้าได้ ฉะนั้นวันนี้พระองค์รักเราและเอ็นดูเราทั้งหลาย และพระองค์ก็ปรารถนาให้เราที่จะตอบสนองรักของพระองค์ คำถามถามว่าเมื่อเรารู้ว่าพระองค์ทรงรักเราและเอ็นดูเราแบบนี้ ความรักของพระองค์นั้นมีผลต่อจิตใจของเราและความคิดของเรา ทัศนคติของเราอย่างไรบ้าง ความรักของพระองค์นั้นมีผลต่อการดำเนินชีวิต หรือมีผลต่อการมีชีวิตอยู่ในแต่ละวันของเราอย่างไรบ้าง ความรักของพระองค์นั้นมีผลต่อการที่เราจะตอบสนองรักของพระองค์ อย่างไรบ้างในขณะที่เรายังมีโอกาสยังมีชีวิตอยู่ หนุนใจพี่น้องให้เรานั้นที่จะสามารถที่จะให้ความรักของพระเจ้ามีผลกระทบที่ให้เราตอบสนองรักของพระองค์นะคะ ขอพระเจ้าเมตตาเราให้พี่น้องเองที่จะใช้เวลาในการที่จะใคร่ครวญกับพระเจ้า อยู่เงียบๆกับพระเจ้า ตัวต่อตัวและถามพระองค์ว่าพระองค์อยากจะให้เรานั้นมีความคิดอย่างไร มีจิตใจแบบไหน อยากจะให้เรานั้นดำเนินชีวิตอย่างไร เพื่อที่จะ ตอบสนองรักของพระองค์ มีชีวิตในการที่เราจะดำเนินอย่างไร เพื่อที่จะบอกรักพระองค์ได้ พระองค์อยากให้เราเปลี่ยนแปลงอะไร โดยการยึดความรักของพระองค์ นะคะ อยากให้พี่น้องที่จะใช้เวลากับพระเจ้าส่วนตัว ใคร่ครวญกับพระเจ้าหลังจากที่ฟังคลิปนี้จบแล้ว ให้พี่น้องที่จะใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้านะคะ เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงมีต่อเรา แม้ในขณะที่เราอ่อนแอและขาดกำลัง เรากำลังจะล้มลง แต่พระเจ้าก็ยังคงยื่นพระหัตถ์ของพระองค์ชูเราไว้ พยุงเราไว้ และยกเราขึ้น อุ้มชูเราขึ้น เพื่อไม่ให้เราล้มลง ขอบคุณในความรักของพระองค์ ขอบคุณที่พระองค์ทรงรักและเอ็นดูเรา แม้หลายครั้งเราจะอ่อนแอ ขอบคุณที่พระองค์ยังคงรักเราอย่างมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เรานั้นจะสามารถตอบสนองความรักของพระองค์โดยการดำเนินชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัย โดยการมีความคิด มีการ มีจิตใจที่เหมือนดังที่พระองค์ปรารถนาให้เราเป็น ขอพระเจ้าให้เราตอบสนองความรักของพระองค์โดยการที่จะเชื่อฟังพระองค์ โดยการที่จะยามเกรงพระองค์ โดยการที่จะแสวงหาแผ่นดินของพระองค์ โดยการเปลี่ยนแปลงชีวิตบางอย่างที่เราควรรับการเปลี่ยนแปลง ควรยอมรับที่จะเปลี่ยนแปลง ขอพระเจ้าทรงช่วยเราทั้งหลายด้วย เราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เวลาต่อไปนะคะ ขอพี่น้องที่จะใคร่ครวญกับพระเจ้าส่วนตัวของพี่น้องนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ